สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันใน อี พี ห้า นะคะ เปิดชีตหน้า สาม ฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ ฟังก์ชันไซน์และโคไซน์ ขึ้นมา ขึ้นมาอันดับแรกเลยก็คือพูดถึงเรื่องวงกลมหนึ่งหน่วย Unit Circle นะคะ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด กำเนิด จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ x ศูนย์ y ศูนย์ รัศมีหนึ่งหน่วยใช้กำหนดค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติ เอาล่ะ ถ้าอ่านดูแค่นี้แล้วก็ยังคงไม่เข้าใจแน่ๆ ดังนั้น จะ ยกเอาวงกลม อ่า Unit Circle มาพูด อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพวกเรา ทำไปพร้อมกันเลยนะ วาดวงกลม ที่ทับอยู่ นะบน แกนนะคะ x y วงกลมจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ศูนย์ รัศมีหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นพิกัดนี้ก็คือ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ ทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ วนขึ้นไปนะคะ ในทิศทวนเข็มนาฬิกาคือมุม เก้าสิบ องศา พิกัดเป็น ศูนย์ หนึ่ง วนลงมา ที่มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พิกัดเป็นลบหนึ่ง ศูนย์ และวนลงมาที่มุมด้านล่าง พิกัดจุดนี้เป็น ศูนย์ ลบหนึ่ง และแม่จะ ให้มีจุดจุดหนึ่งชื่อว่า จุด P ละกันนะคะ จุด P มีพิกัด x y เท่าไหร่ กำหนดให้เป็น x y ใดๆ จุด P นี้เราจะลาก รัศมีออกมานะคะ จากจุดศูนย์ศูนย์มาสัมผัสกับจุด P ก็จะเห็นว่ามันเกิด มุม เกิดมุมซิต้า และ หลังจากนั้นมอง หลังจากนั้นมอง ให้มันเป็น เส้น ให้มันมีเส้นลงมาตั้งฉากกับแกน x นะคะ มองให้มันมีเส้นตั้งฉากกับแกน x และเส้นตั้งฉากกับแกน y เราลากไปอย่างนี้เพื่อให้เห็น ตอนนี้ สิ่งที่เราได้เนี่ย นะคะ จุด P ของเราเนี่ย นะคะ พอเรามองให้มันเป็น สามเหลี่ยมมุมฉากสีเหลืองนี้นะคะ เด็ก สามเหลี่ยมมุมฉากนำไปสู่อัตราส่วน ตรีโกณมิติ อืม เรียนไปแล้วตอนม สาม เนาะอัตราส่วนตรีโกณมิติมีไซน์มีคอสมีแทนที่เจอบ่อยๆงั้นเราลองมาเขียน นะคะอัตราส่วนไซน์ข้ามฉากคอสชิดฉาก แทนข้ามชิด เคยท่องแบบนี้ใช่ไหม ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ไซน์คอสแทนข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด แต่ก่อนอื่นเนี่ย ด้าน อืม ด้านนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ด้านนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ มีขนาด y ตามพิกัดของจุด P และด้าน y คือด้านอะไรคะ ด้าน y คือ ด้าน ตรง ข้าม มุม เซตา y คือด้านตรงข้ามมุมเซตา อ่าแล้วก็ ด้านนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ มีขนาด เท่ากับ จุด P ไล่ลงมาตั้งฉากกับ x ขนาดของมันก็คือ x ด้าน x เนาะ ด้าน x เป็น ด้าน ที่อยู่ติดอยู่ชิดกับมุมซีตาเพราะฉะนั้น x เป็นด้าน ประชิด มุม ซีตา y เป็นด้านตรงข้ามมุมซีตา x เป็นด้านประชิดมุมซีตางั้นเหลืออีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ ที่เหลือ ให้เป็น ด้าน ตรงข้าม มุมอะไรคะ มุมฉากก็มุมฉากมันอยู่ตรงเนี้ย มุมฉาก อยู่ตรงนี้นะคะ ครบสามด้านแล้ว จากที่เราท่องมาซ้าย ซ้ายข้ามฉาก งั้นข้ามตรงข้ามมุมซีต้าคือเท่าไหร่คะ ตรงข้ามมุมซีต้า ก็คือ y ฉากคือด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากคืออะไรคะจากภาพ คือรัศมีของวงกลม รัศมีของวงกลม อ่ารัศมี R R รู้อยู่แล้วใช่ไม่ใช่ หนึ่ง เพราะฉะนั้น เขียนใหม่ sin ซีตาเท่ากับ y ต่อไป จะมาเขียน cos ซีตาบ้าง cos ชิด ส่วนฉาก ชิดคือด้านประชิดไปดูที่สามเหลี่ยมสีเหลืองของเรา ด้านประชิดมุมฉากมีขนาดเป็นเท่าไหร่คะ เป็น x แล้วด้านตรงข้ามมุมฉากมีขนาดเป็นเท่าไหร่คะ ก็ในเมื่อมันคือรัศมี r r เท่ากับหนึ่ง โอเค cos ซีตาของเราเขียนใหม่เป็น x จึงเป็นที่มาของ sin ซีตาเท่ากับ y cos ซีตาเท่ากับ x ตอนนี้เรายังไม่พูดถึง tan นะคะ เอาแค่ sin กับ cos ก่อน เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว p ของเรา พิกัดของมันคือ x y ใช่ไหม พิกัดของมันแทนที่เราจะเขียน x เราก็เขียนเป็น cos ของมุมซีตากับ sin ของมุมซีตาก็ได้นั่นเองนะคะ พิกัดของจุด P จะเขียนเป็นจุด x จุด y หรือจะเขียนเป็นค่า cos ของมุมหรือค่า sin ของมุม มุมอะไร มุมซีตา แล้ว cos ของมันจะได้เท่าไหร่กัน ก็สงสัยต่อไปอีก เดี๋ยวเราก็จะรู้นะคะเด็กๆ